ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กค่ะ ชื่อจริงชื่อธิดาเจริญพรพิมลกุล ปัจจุบันอยู่เมืองตู้สุลาค่ะ เพิ่งย้ายเข้ามาได้สัปดาห์หนึ่ง กุ๊กอยู่ฟินแลนด์มาปีนี้ย่างเข้าปีที่สิบห้าแล้วค่ะ แล้วก็ปัจจุบันกำลังเรียนสาขาวิชาที่ชื่อว่า Lähihoitaja อยู่ สำหรับคนที่สนใจเรียนวิชาสาขา Lähihoitaja เนี่ย กุ๊กมีข้อมูลและก็คำแนะนำทั่วๆไป เพื่อประกอบการตัดสินใจสมัครเข้าเรียนนะคะ สาขา Lähihoitaja เนี่ยเป็นวิชาที่สามารถเริ่มต้นได้ปีละสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็คือเริ่มต้นหลังจากปีใหม่ และครั้งที่สองก็คือเริ่มต้นช่วงเดือนแปดนะคะ ถ้าใครสนใจจะไปเริ่มต้นช่วงหลังปีใหม่ ก็สมัครไปช่วงเดือนเก้าหรือเดือนสิบของปีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจจะมาเริ่มต้นช่วงเดือนแปด ก็ส่งไปสมัครช่วงเดือนสามและเดือนสี่ของปีนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปเรียนได้เนี่ย เราก็จะต้องผ่านการคัดเลือกสองรอบนะคะ รอบแรกก็คือรอบใบสมัคร และรอบที่สองก็คือรอบการสอบต่างๆนะคะ พอเราได้ชื่อโรงเรียนที่เราสนใจที่เราอยากจะสมัครเข้าไปเรียนแล้ว เราก็สามารถกรอกข้อมูล กรอกใบสมัครของเราเนี่ยได้ทางอินเทอร์เน็ตเลยนะคะเดี๋ยวนี้ แล้วก็ในส่วนของรอบใบสมัครเนี่ยเราก็คือกรอกข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไป เช่นข้อมูลที่ว่าเราเคยเรียนอะไรมาบ้าง เราเคยทำงานอะไรมาบ้าง เรามีประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชา Lähihoitaja ไหม รวมถึงคุณสมบัติพื้นฐานทางภาษาของเรา โดยเฉพาะภาษาฟินถ้าเราเลือกที่จะเรียนสาขานี้เป็นภาษาฟินนะคะ ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีคุณสมบัติถึงระดับ บี หนึ่งจุดหนึ่ง ไหม อย่างนี้นะคะ แล้วก็เราอยากจะเรียนสาขานี้เพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่เราส่งใบสมัครไปแล้วนะคะ ถ้า เราผ่านรอบใบสมัครเนาะ ทางโรงเรียนที่เราส่งใบสมัครไปก็จะส่งข้อความมาหาเราว่าขอเชิญเราไปเข้าร่วมการสอบรอบต่อไป ซึ่งการสอบรอบต่อไปเนี่ยอาจจะมี เพียงหนึ่งข้อสอบ เช่นการสอบสัมภาษณ์ หรือสองข้อสอบก็คือสอบสัมภาษณ์บวกกับสอบข้อเขียนนะคะ ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนั้นๆเลย ในส่วนของการสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นการคุยคุยทั่วๆไปค่ะ ให้เขาอยากจะให้เราคุยกับตัวเราเอง เช่นเราอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว เราเคยเรียนอะไรมาบ้าง ทำงานอะไรมาบ้าง ชอบอะไร และระหว่างที่เราคุยไปเนี่ย เขาก็จะถามเราเพิ่มเติมเป็นระยะระยะในส่วนที่เขาอยากจะรู้เกี่ยวกับเรา ยกตัวอย่างเช่น กุ๊กจำข้อมูลจำคำถามได้ข้อหนึ่งก็คือ เขาถามว่ากุ๊กมีภาวะที่แพ้เกี่ยวกับผิวง่ายไหม เช่นมีผื่นขึ้นง่ายไหม ถ้า ถ้าจะ ต้อง ล้างมือบ่อยๆ กุ๊กก็บอกว่าไม่มี ตรงนี้เขาบอกว่าเขาอธิบายว่าที่ต้องถามอย่างนี้เป็นเพราะว่า คนที่จะทำงานในสายงานเนี่ยจะต้องล้างมือบ่อย ถ้าล้างมือบ่อยเสร็จแล้วเรามีอาการแพ้จะมาทำงานสายงานเนี่ยลำบากมากอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะถาม อีกนิดหน่อยๆที่เขาอยากจะรู้นะคะ ส่วนในการสอบข้อเขียนเนี่ย ก็จะเป็นสอบข้อเขียนสอบภาษาฟินแล้วก็สอบทักษะทางคณิตศาสตร์ทั่วไปเพราะว่าเราจะต้องเรียนการคำนวณยานะคะ ถ้าเราผ่านการคัดเลือกทั้งสองรอบมาแล้วนะคะ แล้วเราผ่านเขาก็จะส่งข้อความมาบอกเราว่าอ่ะคุณสอบผ่านแล้วทั้งหมดเราขอเชิญคุณเข้าร่วมมามาเรียนที่นี่นะคะถ้าเราส่งไปส่งใบสมัครหมายถึงเราไปเราส่งใบสมัครแล้วเราก็ไปสอบหลายโรงเรียนเนี่ยท้ายที่สุดเราจะต้องเลือกแค่โรงเรียนเดียวที่เราสนใจจะไปเรียนนะคะ ในส่วนของเนื้อหาการเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยกิตนะคะ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยกิตเนี่ยเขาออกแบบมาว่าให้เรียนปกติแล้วสามปี ที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาจะให้เรียนประมาณหกสิบหน่วยกิตต่อปีเพื่อที่เพื่อที่ว่านักเรียนเนี่ยจะไม่เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าหลักสูตรแม้จะบอกว่าสามปีสามารถเรียน แบบเขาเรียกเข้มข้นหดเวลาได้เหลือสองปีหรือปีครึ่งก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัย สองสาม ประการที่เราเคยทำมา ยกตัวอย่างเช่นอย่างของกุ๊กเนี่ยกุ๊กออกแบบหลักสูตรให้เหลือแค่สองปีนะคะ อ่าเดี๋ยวต้องพูดถึง วิชาคร่าวๆก่อนว่าสามารถหดได้ยังไง ก็คือโดยโครงสร้างพื้นฐานของสาขาวิชานี้แล้วเนี่ยจะมีสี่ส่วนที่เราจะต้องเรียน ส่วนแรกเรียกว่าวิชาพื้นฐานเรียนปีแรกนะคะ ส่วนที่สองเรียกว่าวิชาเฉพาะ เรียนปีสุดท้ายที่เราจะเรียนนะคะ ส่วนส่วนที่สามเรียกว่าวิชาเลือก ส่วนที่สี่เรียกว่าวิชาทั่วไป วิชาเลือกกับวิชาทั่วไปเนี่ยสามารถเรียนควบคู่กับการเรียนพื้นฐาน ได้รวมถึงเรียนวิชาเฉพาะได้ก็คือสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ปีหนึ่ง ถ้าเราเรียนสามปีนะคะเราก็เรียนปีหนึ่งปีสองปีสามไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เรียนถึงสามปีเราก็เรียนควบคู่ไปตั้งแต่ปีหนึ่งเป็นถึงไปจนถึงเทอมสุดท้ายที่เราเรียนนะคะ อ่า เมื่อกี้ที่บอกว่าส่วนที่เราสามารถหดได้เนี่ยก็คือวิชาในส่วนของวิชาทั่วไปแล้วก็วิชาเลือกนะคะ ถ้าเราเคยเรียนสาขาอื่นๆมาก่อนซึ่งเราสามารถเอามาเทียบโอนหน่วยกิตได้เช่นวิชาคณิตศาสตร์วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะ วิชาภาษาอังกฤษภาษาฟินแลนด์ภาษาสวีเดนพวกนี้นะคะสามารถถ้าเรา ถ้าเราเคยเรียนมาแล้วเราสามารถมาเทียบโอนหน่วยกิตได้นะคะ ตรงเนี้ยถ้าเราเทียบโอนได้ เราก็จะร่นเวลาการเรียนไปได้เยอะพอสมควร แต่ถ้าเราเอามาเทียบโอนไม่ได้ แต่เรามีทักษะการเรียน มีทักษะความรู้บางวิชาเหล่านี้อยู่ เราก็สามารถสอบผ่านไปเลยก็ได้ ไม่ต้องเรียนเหมือนกัน ก็ การทำแบบนี้ได้เนี่ยก็จะช่วยลดเวลาได้นะคะ กุ๊กได้ยินมาว่าคนฟินบางคนที่เขาเรียนมาเยอะๆ เขาเคยเรียนสูงๆ ถึงระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโท แต่เขาย้อนกลับมาเรียนสาขานี้ใหม่ เขาก็โอนหน่วยกิตเกือบทั้งหมดของเขามา ที่จะโอนได้เลยนะคะ ก็เหลือแค่เรียนวิชาพื้นฐานกับวิชาเฉพาะละ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนฟินบางคนสามารถล่นเวลาจากสามปีเหลือแค่ปีครึ่งได้นะคะ ในส่วนของวิชาพื้นฐานนะคะ จะแยกเป็นสองเทอม เทอมแรกจะเรียนเกี่ยวกับการดูแลเด็กนะคะ แล้วเทอมที่สองก็จะเรียนเกี่ยวกับการดูแลผู้ใหญ่ การดูแลเด็กก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไป แต่ว่าพอเรียนเรื่องการดูแลผู้ใหญ่เนี่ยเราจะเรียนวิชาที่เกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ การคำนวณยา การใช้ยา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นวิชาที่ยากขึ้น แล้วก็ในส่วนของปีที่ปีสุดท้ายที่เราเลือกเฉพาะทางใช่ไหมคะ เฉพาะทางเนี่ยสามารถที่จะเลือกเรียนเลือกทำงานกับคนได้หลายกลุ่ม เช่น กับเด็ก กับผู้สูงวัย คนป่วย คนพิการ กับขาผู้ป่วย หรือกับ กับฟันก็คือเป็นผู้ช่วยหมอฟันนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวิชาเฉพาะทางก็ยังขึ้นอยู่กับยังอยู่บนพื้นฐานของวิชาพื้นฐาน นะคะ ในส่วนของการฝึกงานเนี่ยเป็นส่วนที่สัมพันธ์กับการเรียนนะคะ ทุกเทอมที่มีการเรียนก็จะมีการฝึกงาน อ่าอย่างปีหนึ่งเนี่ยกุ๊กเรียนสองเทอมใช่ไหมคะ เทอมแรกเรียนกับเกี่ยวกับการดูแลเด็กก็ไปฝึกงานกับเด็กมาแล้วนะคะ ไปฝึกงานที่ไปปกติแถวบ้านที่เคยอยู่ตอนนั้นอยู่เมืองเกียราบะก็หาแถวนั้นนะคะ ส่วนเทอมเนี้ยเทอมที่สองเนี่ย ดูแลผู้สูงวัยใช่ไหมคะ กุ๊กก็เลือกที่จะดูแลกลับไปที่ดูแลผู้สูงวัยเนี่ยแหละ แล้วก็เลือกที่จะไปบ้านพักคนชรา ซึ่งอยู่อยู่ใกล้ๆบ้านปัจจุบันเหมือนกันนะคะ ห่างไปประมาณสิบกิโล สามารถเดินทางไปได้โดยรถไฟนะคะ ในการในการทำงานฝึกงานเนี่ยค่ะ แนะนำว่าขอให้หาที่ใกล้บ้านที่สุดจะได้เดินทางสะดวกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนานนะคะ สิ่งที่ยากสำหรับการเรียนและทำงานสาขานี้คืออะไร สำหรับกุ๊กแล้ว มีอยู่ข้อเดียวเลยคือภาษาฟินค่ะ เพราะว่าภาษาฟินของกุ๊กยังระดับไม่ถึง บี สอง เนาะ ก็คือตอนที่ สมัครเข้ามาเนี่ยเราผ่าน บี หนึ่งจุดหนึ่ง ถูกไหมคะ แต่ในในความเป็นจริงจากการใช้ภาษาฟิน ในการเรียนการทำงานบ่อยๆเนี่ยกุ๊กรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้ว เราควรจะเริ่มต้นที่ บี สอง จะโอเคกว่า ภาษาเราจะแข็งแรงแล้วก็คล่องกว่านี้นะคะ สิ่งที่กุ๊กอยากแนะนำคนที่อยากจะเรียนในสาขานี้นะคะ ก็มีแค่สามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ ขอให้หาที่เรียนที่ทำงานหรือที่ฝึกงานนะใกล้บ้านที่สุดนะคะ เราจะได้ประหยัดเวลาในการเดินทาง เพราะว่าในช่วงที่เราเรียนหรือเราฝึกงานเนี่ยอาจจะต้องมีบางวันที่เราต้องตื่นแต่เช้ามาก เช่นตื่นตอนหกโมงนะคะ ถ้าสมมุติว่าบ้านเรากับที่โรงเรียนเราหรือที่ฝึกงานเราอยู่ไกลกันมากเนี่ย ถ้าเดินทางนานๆ โดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ แค่เดินทางสมมุติขาเดียวไปทำงานหนึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยละ ยังไม่ได้ทำงานเลย ถูกไหมคะ ยิ่งเรา ยิ่งที่ที่เรียนกับที่ทำงานหรือที่ฝึกงานใกล้กับบ้านเราเท่าไหร่ ก็ยิ่ง ดีกับเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ เราจะไม่เหนื่อยกับการเดินทางมากเท่าไหร่ ข้อที่สองก็คือ ขอให้เราเตรียมความพร้อมทางภาษาของเราให้พร้อม ก็คือแม้ว่าหลายโรงเรียนที่กุ๊กสมัครไป หรือปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังบอกอยู่ว่า ขอคุณสมบัติพื้นฐานที่ บี หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ถ้าเราเลือกเรียนภาษาฟิน กุ๊กคิดว่าเราน่าจะเตรียมความพร้อมของเราให้ใกล้กับ บี สอง หรือเทียบเท่า บี สอง เลยจะดีกว่า เราจะได้เริ่มเรียนอย่างเข้าใจแล้วก็สนุกกับการเรียนมากขึ้นนะคะ ส่วนที่สามก็คือ อ่าขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากคนที่เขาทำงานอยู่แล้วในสาขานี้นะคะ เท่าที่กุ๊กสัมผัสมาเนี่ยมีคนไทยจำนวนมากเลยนะคะในฟินแลนด์ที่ทำงานเป็น lähihoitaja อยู่ เขาก็มีทั้งทำงานกับเด็กทำงานกับผู้สูงวัยทำงานกับคนพิการ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเรารู้จักใครเราก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติม ถามเขาว่าความยากง่ายของงานนี้คืออะไร ให้เขาบรรยายภาพให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ มันจะดีกับเรามากกว่า เราจะได้เห็นภาพทั้งก่อนที่เราจะเข้าสายงานรวมถึงเมื่อเราเข้าสายงานแล้วเนี่ย พอเราเห็นภาพชัดขึ้นเราจะได้แบบทำความเข้าใจว่าใช่งานนี้เหมาะกับเราไหม มันใช่เราไหมนะคะ